ทางด้านของผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาก็มีการติดตามสถานการณ์น้ำท่วมพร้อมกับมอบถุงยังชีพสองร้อยครัวเรือนให้กับผู้ประสบภัยครับ พลเอกสราวุธจันพุ่มผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับก็ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัยในพื้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยมีพลตรีอภิรัตน์นามนัสนะครับรามนัสนะครับผู้อำนวยการสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพันเอกมหิธรบุญครองผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่สิบ หนึ่งห้าสำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ให้การต้อนรับและบรรยายสรุปถึงสถานการณ์รวมถึงการให้ความช่วยเหลือในเบื้องต้น โดยผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับได้ทำการมอบถุงยังชีพน้ำดื่มสะอาดที่ผลิตโดยรถประปาสนามแล้วก็อาหารกล่องปรุงสุกใหม่ที่ประกอบโดยรถครัวสนามของหน่วยให้แก่ประชาชนผู้ประสบภัยมากกว่าสองร้อยครัวเรือนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครัวเรือนที่เข้าถึงได้ยากลำบากในพื้นที่ตำบลรางจระเข้อำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ในการนี้นะครับเน้นย้ำว่าเจ้าหน้าที่ทุกนายเนี่ยให้ติดตามเฝ้าระวังสถานการณ์อุทกภัยอย่างต่อเนื่องประสานการปฏิบัติงานกับทุกภาคส่วนในพื้นที่อย่างใกล้ชิดและเข้าให้ความช่วยเหลือและอยู่เคียงข้างประชาชนผู้ประสบอุทกภัยอย่างทันท่วงที สำหรับพื้นที่อำเภอเสนามีสภาพพื้นที่เป็นที่ลุ่มนะครับมีแม่น้ำน้อยไหลผ่านระยะทางประมาณสักสิบกิโลเมตรด้วยกันเมื่อถึงฤดูน้ำหลากช่วงสิงหาคมของทุกปีเนี่ยปรากฏว่ามีบ้านเรือนของพี่น้องประชาชนก็จะได้เริ่มรับผลกระทบจากสถานการณ์อุทกภัยแบบนี้แทบทุกปีนะครับ